นกสินจัยลอยตัวเหนือดราม่าหลังประกาศจุดยืนชัดเจน จากกรณีข่าวของม้าอรนภาหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบนโลกโซเชียลถึงการที่เหล่าบรรดาประชาชนคนทั่วไปรวมไปถึงเด็กนักเรียนที่ได้ออกมาชุมนุมชู3นิ้วเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยโดยทางด้านม้าอรนภาก็ได้แสดงความคิดเห็นในทำนองที่หยาบคายซึ่งทำเอาบรรดาชาวโซเชียลนั้นเดือดจัดเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันถึงประเด็นดังกล่าวอย่างมากมายค่ะจนถึงขั้นประกาศเลิกติดตามกันเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านของนกสินจัยนั้นก็เจอถล่มด่าจากบรรดาชาวเน็ตอย่างหนักหน่วงเช่นเดียวกันค่ะ และต่อมานะคะทางด้านของนกสินจัยก็ได้ออกมาเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ค่ะโดยเป็นรูปภาพของตัวเองนะคะพร้อมกับข้อความว่ารักชาติศาสตร์กษัตริย์ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการประกาศจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจนค่ะและล่าสุดนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทางด้านของนกสินจัยนั้นก็ลอยตัวเหนือดราม่าใดๆทั้งสิ้นค่ะโดยเจ้าตัวก็ยังคงออกมาโพสต์ภาพการใช้ชีวิตประจำวันเป็นปกตินะคะซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องแบบนี้นะคะต่างคนก็ต้องต่างมีความคิดเป็นของตัวเองแหละค่ะเชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะและถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ